ี่พี่ไปูดเอเข้าไปก่อนนะพี่พี่ไปสูดเเข้าไปก่อนเขาช่วยีก่อนครับครับครับ คนดูนคนตึมคนดูบนตึกคนดูบนตึกให้เขาลงมา